สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เต๋าเต๋าทัศนัยค่ะ จาก จี เอ็ม Grammy Gold นะคะ จากทีม Young Go ค่ะ
ค่ะสำหรับเพลงที่ปล่อยมาล่าสุดเลยอยากทราบว่าเรื่องราวของเพลงนี้
อ่า เพลงที่เต๋าเพิ่งปล่อยมานะคะ มีเพลงเอ่อชื่อเพลงว่าฉันซิงนะคะ ก็จริงๆ meaning ง่ายๆเลย มันเป็นเพลงที่เขียนมาในวันที่เราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆของของเราเอง แล้วเรารู้สึกว่าอ๋อมันอ่อมจังเลย แต่แบบจะแก้อ่อมยังไง แต่ด้วยความที่เราเป็นนักร้อง เป็นศิลปินเนี่ยค่ะ เรารู้สึกว่าสิ่งที่บรรเทาความทุกข์ของเราได้ดีที่สุดมันก็คือการร้องเพลง การฟังเพลง ก็เลยเกิดเป็นเพลงฉันซิงขึ้นมาที่เขาเรียกว่าเรารู้สึกว่าทุกคนอาจจะเหน็ดเหนื่อยในแต่ละวันในหลาย ๆ เหตุการณ์ แต่พอทุกคนกลับมาห้องทุกคนก็จะมีวิธีการเขาเรียกว่าบำบัดความเครียด ระบายความเครียดของแต่ละคน ซึ่งซึ่งเราก็เขาเรียกว่าเราเป็นนักร้องเนอะเราก็ชอบร้องเราก็เลยอุ้ยเครียดหรอมาชวนมาชวนกันเต้นชวนกันร้องสิเพื่อคลายปล่อยใจให้ feel feel มีความสุขไปแบบผ่านเขาเรียกว่าผ่านสิ่งไม่ดีในแต่ละวันที่ประสบพบเจอมาได้ค่ะ
เมื่อกี้พูดคำว่าอ่อมอ่อมหมายถึงไง
โอ้ยอ่อมก็คือเอาประมาณว่าอาจจะอ่อนเพลียรู้สึกไม่ดีอ่ายากเลยเพราะว่าไม่เคยจำกัดความนะคะ
ค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้เหมือนคนจะจำภาพพี่เต๋าในเต๋า The Voice หรือว่าเต๋าตายทั้งเป็นรู้สึกว่ามีความสำคัญไงบ้างคะที่ต้องต้องจำเป็นที่ทำให้คนจำในภาพเต๋าทัศนัยไหมหรือว่ายังไง
จริงๆก็ถือถือว่าว่ายากพอสมควรค่ะเพราะว่าคนอาจจะติดภาพว่าแบบอ่ะด้วยด้วยนามสกุลหรือว่าด้วยด้วยเพลงที่เราเคยเคยทำไว้นะคะแต่ว่าไม่ไม่ได้รังเกียจนะคะ happy ขอบคุณเรียกได้ตามสบายแต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอีกหนึ่งบทพิสูจน์ที่เราต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อพิสูจให้เห็นว่าเอ้ยฉันคือเต๋าทัศนัยและคนที่สามารถเขาเรียกว่านำเสนอบทเพลงได้ในในหลายๆรูปแบบและยิ่งมาอยู่บ้านหลังใหม่กับแกรมมี่โกลด์เนี่ยก็อยากให้ทุกคนจำชื่อเต๋าทัศนัยนะคะแต่ถ้าใครชื่อเก่าก็ก็ได้ค่ะ
แล้วตั้งแต่ประกวดมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยอะค่ะจนมาถึงทุกวันนี้ที่ตัวเองฟูขึ้นมาเยอะมากรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตยังไงบ้างคะ
<laughs> อู้เปลี่ยนแปลงเยอะมากค่ะเพราะว่าจริงๆจากการประกวดตั้งแต่ครั้งแรกก็หลายปีแล้วด้วยด้วยความที่เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการร้องเพลงจากการโชว์นะคะมันก็เขาเรียกว่าทำให้เราเติบโตขึ้นได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นจากแบบว่าไม่กล้าทำเพลงเองไม่กล้าเขียนเองเนี่ยได้แต่ร้องจนทุกวันนี้ก็คือทำเองหมดเลยเพราะว่าวิชาความรู้ได้เรียนมาก็ได้นำมาใช้นะคะแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นจากประสบการณ์ที่ได้ได้ได้เรียนรู้มาในในแต่ละเอ่อเขาเรียกว่าแต่ละเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ขอบคุณจุดเริ่มต้นจุดจุดนั้นเหมือนกันที่ทำให้มีเต๋าทัศนัยในวันนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็วันนี้ต้องการจะมาโชว์อะไรให้แฟนๆได้เห็นบ้างว่าพี่เต๋ามีพิเศษหรือว่าอะไรที่เซอร์ไพรส์แฟนๆในวันนี้หรือว่าในอนาคตอยากให้แฟนๆได้เห็นโชว์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ เราเชื่อว่าถ้าใครได้ติดตามเต๋าจริงๆนะคะ ก็จะเห็นอยู่แล้วว่าโชว์มันจึ้งอยู่แล้ว แต่วันนี้มันพิเศษกว่าที่เรามานำเสนอความแกรมมี่โกลด์ในมุมมองใหม่ๆ แบบที่ทุกคนไม่เคยเห็น เพราะพอเราพูดถึงแกรมมี่โกลด์ทุกคนก็จะนึกถึงว่า บี feel แบบว่าดอกหญ้าในป่าปูน ความเขาเรียกว่าความ culture ไทยบ้านแต่เราเป็นเด็กรุ่นใหม่เป็น gen ใหม่อย่างอย่างชื่อยังโกค่ะ ก็ตามชื่อเลยเราเป็นเลือดใหม่ของแกรมมี่โกลด์วันนี้เราเลยจะมานำเสนอความใหม่ของแกรมมี่โกลด์ที่เป็นการผสมผสานระหว่างความป๊อปและความลูกทุ่งไทย หรือเขาเรียกว่า culture traditional ต่างๆ ความพื้นบ้านมันจะอยู่กับป๊อปได้ยังไงในวันนี้ เตรียมเจอเลยรับรองว่าม่วนและ จึ้งแน่นอน
ได้ค่ะสุดท้ายอยากให้พี่เต๋าฝากผลงานหน่อยค่ะ
ค่ะก็เต๋านะคะ ตอนนี้เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ออกมานะคะ ชื่อว่าฉันซิงนะคะ ยังไงฝากทุกคนติดตามไปฟังไปเต้น challenge ใน TikTok ไอ จี เล่นแผ่นเสียงได้เต็มที่เลยยังไงฝากสนับสนุนเต๋าเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ